ในปีที่แล้วผมพูดถึง GTA San Andreas ไป ยอดวิวที่ออกมามันปังมากเกือบ 200,000 ซึ่งผมจะขอยืนยันและก็อวยเหมือนเดิมว่าผมยังคงชอบภาคนี้ที่สุด เพราะถึงแม้ว่าระบบมันจะเก่ากราฟิกมันจะตกยุค แต่ในเรื่องความอินที่ทำให้ตัวละครพัฒนาไปตามสิ่งที่เราต้องทำ อิสระในการเล่นที่ต่อให้ไม่เล่นไปตามเนื้อเรื่องก็สนุกได้เป็น 10 ชั่วโมง คือเกม Open World แบบเนี้ยถ้าเกิดไม่ใช่ Red Dead 2 ก็ไม่น่าจะมีเกมไหนมาล้ม แต่คุณเชื่อกันไหมว่าเกมที่เทพและเป็นตำนานขนาดนี้ มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเหมือนกัน ซึ่งมันก็คือตามชื่อคลิปนั่นเองครับ Mission หรือว่าภารกิจนั่นเอง ด้วยความที่ GTA มันคือเกมที่ base เป็นแอคชั่น แต่ด้วยความที่ภารกิจมันมีหลากหลายเหตุการณ์ gameplay ที่ได้เล่นมันก็เลยมีหลากหลาย แค่ในความหลากหลายของมัน มันดันมีสิ่งที่ผมไม่ชอบ แถมดันมีเยอะซะอีก ดังนั้นในวิดีโอตัวนี้ผมจะเอาภารกิจที่ผมได้เล่นกี่ที ผมก็ไม่เคยชอบเลยสักครั้งมาแชร์ให้ฟังกัน อาจจะไม่ได้เล่าทั้งหมดเพราะมันมีเกือบ100ภารกิจอะแต่ผมจะขอเน้นอันที่แบบไม่ชอบจริงๆ แล้วก็พีคๆมานำเสนอไว้ก่อน โดยที่ต้องย้ำไว้ก่อนเลยว่านี่คือความเห็นส่วนตัว ใครจะคิดต่างหรือให้มากกว่านี้ก็แล้วแต่เลย แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop ถ้าหากคุณอยากจะหาคอมดีๆสักเครื่องไว้เล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าภารกิจที่ผมไม่ชอบใน GTA ภาค San Andreas จะมีอะไรบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยกันละกันกับภารกิจแรก OG Loc ภารกิจที่ Big Smoke จะแนะนำให้ CJ พา OG Loc ไปจัดการกับเฟรดดี้ ซึ่งเฟรดดี้เนี่ยเป็นเพื่อนเก่าของ OG Loc แต่ตอนนี้เขาคือศัตรู แต่พอมาถึงทันทีที่เฟรดดี้มันเห็น OG เขาก็ชักปืนยิงใส่แล้วก็ขับรถหนีไปในทันที และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่เราต้องไล่ล่าไอ้หมอนี่ให้ได้ โดยที่ CJ จะเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ไล่ แล้วก็ OG จะเป็นคนซ้อนท้ายแล้วก็ยิง และนี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้ความน่ารำคาญมันเกิดขึ้น คือเมื่อก่อนผมไม่รู้ว่าภารกิจนี้เราไม่ต้องให้ OG มันยิงโดนก็ยังได้ เราแค่ต้องขับตามไปเรื่อยๆ และก็ชนให้น้อยที่สุด และอย่าให้เฟรดดี้มันหนีไกลเกินไปก็พอ ถ้าเกิดทำแบบนี้ไปสักพัก พอเฟรดดี้มันขับไปถึงจุดหมาย มันก็จะลงมายิงกับเราเอง แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อก่อนผมไม่รู้ ผมก็เลยพยายามหนักมากที่จะขับรถให้ตรงทางเพื่อให้ OG มันยิงโดน ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรผิดเลยอะเพราะว่าระหว่างทางเฟรดดี้มันจะชอบขับมุดซอกมุดซอยหลอกเราบ่อยมาก แถมระหว่างการไล่ล่ามันคือการขับรถสวนเลน ยิ่งมีการยิงกันนะ NPC ที่สัญจรไปมา มันก็จะยิ่งสติแตกขับรถหมาไม่แดกยิ่งขึ้นกว่าเดิม หากชนมากเข้ามากเข้าก็ OG เนี่ยแหละครับที่มันจะตายก่อน และถ้าเกิดเราล้มเยอะเกินไปเฟรดดี้มันก็จะขับหนีไปเลยสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่รวมถึงผมในตอนนั้นส่วนมากไม่รู้หรอกว่าขับไปเรื่อยๆก็พอ พวกเราก็พยายามยิงให้โดนไปดิ แม่มเอ้ยชนแล้วชนอีก ส่วนเฟรดดี้แม่งก็โคตรเทพ แว้นมอเตอร์ไซค์ซิกแซกอยู่แท้ๆแต่หันมายิงเราได้ซะงั้นทำให้ภารกิจเนี่ยสำหรับเมื่อก่อนใครที่ไม่รู้จะต้องขับวนไป มันก็เลยกลายเป็นภารกิจที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่พอสมควร และภารกิจต่อมา Wrong Side of the Tracks ภารกิจในตำนานกับบทพูดสุดเอกลักษณ์อย่าง
All we had to do was follow the damn train, CJ.
หรือแปลประมาณว่าสิ่งที่มึงต้องทำก็แค่ขับตามไอ้รถไฟบ้านี่ไปเรื่อยๆทำไมแค่นี้มึงทำไม่ได้วะ CJ คือเมื่อก่อนอ่ะผมแปลไม่ได้ผมก็เฉยๆนะแค่พอได้ยินบ่อยๆมันก็แค่หลอนแต่พอโตมาหน่อยที่ผมแปลได้ผมนี่ของขึ้นเลยคือแบบฮะกูขับดีแล้วแต่มึงหรือเปล่าที่ยิงไม่โดนไอ้บิ๊กสโมกเพราะรายละเอียดในภารกิจนี้มันจะประมาณว่าทั้งเราและก็บิ๊กสโมกจะต้องทำการขับมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าคู่อริที่อยู่บนรถไฟโดยที่เหมือนเดิมเลย CJ เป็นคนขับส่วนบิ๊กสโมกเป็นคนยิงแต่ปัญหาในภารกิจเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างมากอย่างแรกคือศัตรูมันโคตรอึดต่อให้ยิงโดนแต่ยิงไม่มากพอมันก็ไม่ตายอย่างที่2บิ๊กสโมกมันยิงปืนได้ห่วยเหลือเกินถ้าเกิดอยากจะยิงให้โดน trick ก็คืออย่าขับติดรถไฟมากเกินไปไม่งั้นองศาที่บิ๊กสโมกยิงมันจะไม่ถูกต้องอย่างที่3คืออุปสรรคระหว่างทางการขับขี่มันมีเยอะทั้งรถไฟที่ขับสวนมาทั้งรถที่ไม่รู้ว่าใครแม่งมาจอดค่อมรางทั้งเนินเขาทั้งขับไม่ทันทั้งเสียงเร้าของบิ๊กสโมกโอ้ยพูดแล้วของขึ้นแถมซ้ำร้ายภารกิจเนี่ยมันเจ็บปวดมากๆในหลายๆอย่างอย่างเช่นว่ามันจะไม่ให้เราล้มเลยเพราะการล้มแค่ครั้งเดียวนั่นอาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะตามรถไฟไม่ทันและอีกอันนั่นคือถ้าเกิดเราทำภารกิจนี้พลาดบิ๊กสโมกมันจะทิ้งเราไว้ตรงนั้นหากอยากแก้ตัวก็ต้องกลับไปรับมันใหม่ที่บ้านแล้วก็ต้องตามรถไฟใหม่อีกหนซึ่งในจุดเนี้ยใครที่เคยพลาดจะรู้กันเลยว่ารางรถไฟกับบ้านของบิ๊กสโมกมันไกลกันแค่ไหนใครที่ลืม save นะบอกเลยว่าคุณต้องขับรถวนไปแต่ว่าภารกิจเนี้ยเอาจริงๆตัวช่วยมันก็เยอะเอาอย่างที่ผมรู้จะมี2อย่างอย่างแรกคือขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเนินให้มอเตอร์ไซค์มันเหินขึ้นรถไฟไปเลยแล้วค่อยยิงแบบเนี้ยมันจะง่ายกว่าแต่คุณต้องขับเซียนพอสมควรส่วนแบบที่2คือกดศูนย์เรียก jetpack ออกมาตั้งแต่ต้นแล้วก็เหาะขึ้นรถไฟตามไปยิงเลยง่ายดีแต่สำหรับเวอร์ชัน Difinitive ที่เป็นตัว Remaster อันเนี้ยคุณไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้เพราะว่าในเวอร์ชันนี้ Big Smoke ยิงแม่นขึ้นแถมถ้าเกิดพลาดมันก็มี checkpoint เอาไว้กันพลาดทำให้เราไม่ต้องมาหัวร้อนกับภารกิจบ้านี่อีกต่อไปแล้วแต่ก็นั่นแหละครับยังไงภารกิจนี้มันก็เป็นภารกิจในตำนานที่หลายๆคนหัวร้อนกันมาแล้วทั้งนั้น ภารกิจต่อมา Robbing Uncle Sam ภารกิจที่ไรเดอร์จะพา CJ เข้าไปปล้นแต่บังเอิญของที่มันไปปล้นมันดันเป็นอาวุธจากกองทัพสหรัฐซึ่งแน่นอนว่ามันมีทหารคอยคุ้มกันโดยที่ความน่ารำคาญของภารกิจนี้จะมี2ส่วนส่วนแรกคือรถยกที่เราต้องขับไปยกลังมันขับยากเหลือเกินส่วนอย่างที่2แน่นอนว่าเราอยู่ในฐานที่มีกองทัพทหารดังนั้นทหารมันคงไม่ปล่อยเราไว้เฉยๆแน่ๆซึ่งตอนแรกผมคิดว่าอุ๊ยโชคดีจังไรเดอร์มันคอยคุ้มกันเราแต่ที่ไหนได้ถ้าเกิดมันตายเราก็แห้งครับดังนั้นภารกิจนี้มันจึงโคตรน่ารำคาญเลยรถที่ขับยากก็ปวดหัวอยู่แล้วดันต้องมาปกป้องเพื่อนสุดโง่ของเรานี่อีกสำหรับภารกิจนี้จะเล่นครั้งไหนผมก็ไม่เคยชอบมันเอาซะเลย ภารกิจต่อมา Grey Imports ภารกิจนี้คือภารกิจที่เราจะโดนจ้างให้ไปเก็บพ่อค้าอาวุธชาวรัสเซีย ซึ่งภารกิจมันไม่ได้ยากเลยครับ เราแค่ต้องเตรียมเกราะเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วก็บุกเข้าไปถล่มคนงานให้หมดสิ้น จากนั้นก็เจือนไอ้พ่อค้าคนนี้ซะ แต่ปัญหาคือทุกอย่างมันไม่ได้ง่าย เพราะเมื่อเราอุตส่าห์บุกไปถึงตัวมันได้แล้ว แล้วเราไม่สามารถยิงมันให้ตาย มันก็จะขับรถหนี พอพูดมาถึงตรงนี้ก็ฟังดูธรรมดาใช่ไหมแล้วไงอะขับหนีก็ขับตามดิ คือปัญหามันจะอยู่ตรงที่ว่าเราจะมีโอกาสขับรถตามไม่ทันเนี่ยแหละครับ เพราะว่าระหว่างทางที่มันหนีคนงานติดอาวุธจะโผล่มาเพียบ ถ้าเกิดวิ่งตามล่าแบบไม่สนใจทางเลย มันก็อาจจะเป็นเราเองที่จะโดนน็อก คือถ้าเกิดถามว่ามันยากไหม มันไม่ยากครับ แต่มันออกแนวน่ารำคาญมากกว่า จนอย่างครั้งล่าสุดเนี่ยผมโมโหไม่ผ่านสักที กดสูตร jetpack บินตามแม่มเลย ไม่งั้นคงจะหัวร้อนกว่านี้ คือถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะ กดสูตรที่จะรัวติดตามยิงมันซะเลย คือแบบมันน่ารำคาญอะจะเล่นกี่ครั้งผมก็ไม่เคยชอบเลยไอ้ภารกิจเนี่ย ภารกิจต่อมา Back to School ภารกิจง่ายๆกับการสอบใบขับขี่ที่นรกแตกที่สุดสำหรับภารกิจนี้มันจะให้เราทดสอบและก็ทำลูกเล่นในการขับรถ เช่นการทำ handbrake turn การทำ drift การจอด ถ้าเกิดเป็นอันที่มันเว่อร์ๆหน่อยก็จะเป็นการขับรถชนคันข้างหน้าให้ม้วนเสียหลัก ไม่ก็ขับพุ่งขึ้นเนินและให้หมุนหนึ่งตลบเพื่อข้ามสิ่งกีดขวาง แหม โรงเรียนไหนสอนวะเนี่ย เทเลสโตวิทยาหรือไง ซึ่งเอาจริงๆ แค่นี้ผมว่ามันก็ยากแล้วนะ คือฟังดูมันเหมือนจะไม่ยากก็จริง แต่ว่าการที่เราต้องทำให้มัน perfect ที่สุดเพื่อคะแนนที่ผ่านเกณฑ์ ผมว่ามันก็น่ารำคาญ โดยเฉพาะกับการสอบ final เนี่ย อันเนี้ยคือที่สุดแล้ว คือการสอบอันสุดท้ายมันจะเป็นการให้เราขับรถรอบเมืองรอบหนึ่งแล้วก็วนกลับมา มันก็ฟังง่ายๆใช่ไหม ขับรถมาทั้งเกมแล้วมันจะยากตรงไหนอะแต่ความจริงมันไม่ได้ง่ายเลย เพราะมันมีกฎเกณฑ์อยู่ 3 อย่างเป็นเกณฑ์ตัดสิน อย่างแรกคือต้องชนให้น้อยที่สุด แต่ในเมืองมีทั้งคนทั้งรถ อย่างที่ 2 คือห้ามหยุดรถเด็ดขาด ถ้าเกิดหยุดเมื่อไหร่ก็ต้องเริ่มใหม่เท่านั้น และอย่างที่ 3 หากใช้เวลานานเกินไปคะแนนสะสมมันก็จะลดลง อ่ะ แค่นี้มันก็ยากระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม แต่ว่ายังครับ เพราะว่ารถที่มันให้เรามาขับมันคือรถที่มีทั้งระบบเลี้ยวแล้วก็ระบบเบรกเข้าขั้นพินาศที่สุด คือตอนขับอะกดเบรกนิดหนึ่งรถก็เอียงแล้ว แต่ว่าตอนกดเลี้ยวดันอนาล็อกสุดมันดันหันไม่ไป โอ๊ยบอกเลยว่าโคตรปวดหัว ชนมากก็ไม่ได้คะแนนก็ลด เบรกนานไปรถก็หยุด คือปกติแล้ว GTA เนี่ยผมชอบมากเวลาขับรถมันสนุกดี แต่พอมาเจอภารกิจนี้เข้าไปคือแทบจะเบื่อการขับรถไปเลย และภารกิจต่อมา Supply Line ตำนานภารกิจเครื่องบินของเล่นที่ใครก็อยากปาจอยทิ้ง รายละเอียดของภารกิจนี้คือการที่เราต้องบังคับเครื่องบินของเล่นติดอาวุธไปถล่มกลุ่มแก๊งไทเอ็ดซึ่งก็อย่างที่รู้กันว่าภารกิจเนี้ยความนรกแตกของมันคืออะไร ใช่แล้วครับ มันคือความยากของการบังคับในระดับลากเลือด จะบินขึ้นก็ยาก จะบินลงก็ไม่ง่าย จะเลี้ยวก็ไม่คล่องตัว แถมเครื่องบินบ้านี่มีน้ำมันจำกัด แล้วสามารถพังได้หากได้รับความเสียหายจนถึงที่กำหนด แล้วคิดดูว่าศัตรูมันมีกันถึง 5 ตัวที่กระจายกันอยู่ตามเมือง มันจะไปไหวได้ยังไง จะน้ำมันหมดก่อนหรือว่าเครื่องจะบึ้มเพราะไปชนอะไรสักอย่างก่อนคือเลือกเอาได้เลยและถึงแม้ว่าคุณจะสามารถจัดการศัตรูได้ครบ5ที่แต่มันก็ยังไม่จบเราต้องเอาไอ้เครื่องบ้าเนี่ยบินกลับไปจอดที่เดิมอีกในจุดนี้ถ้าเกิดใครน้ำมันหมดตอนขับไปส่งบอกเลยครับว่าโคตรหัวร้อนโดยเฉพาะกับคนที่เล่นภารกิจนี้ตั้งแต่ยุค PlayStation 2 อันนี้คือเราจะรู้กันว่ามันโหดร้ายขนาดไหนเพราะบนเวอร์ชันนี้น้ำมันที่มีให้มันน้อยมากน้อยจนคนยกให้เลยว่านี่คือภารกิจที่ยากที่สุดแล้วในเกมยังดีที่บนเวอร์ชันมือถือกับ Difinitive อันนี้เขาแก้ให้แล้วมันทำให้ขับง่ายขึ้นปืนแรงขึ้นอึดขึ้นและที่สำคัญน้ำมันมันก็เยอะมากขึ้นกว่าเดิมทำให้คนที่เล่นบน2เวอร์ชันเนี่ยหายห่วงได้ครับอาจจะยากเหมือนเดิมนั่นแหละแต่กับใครที่เคยผ่านเวอร์ชัน Play 2 มาก่อนอันเนี้ยภารกิจมันก็แค่ขนม และภารกิจสุดท้ายที่เรายังคงได้ขับเครื่องบินซึ่งผมขอให้ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ผมเกลียดที่สุดในเกมนั่นคือ NOE สำหรับภารกิจนี้เหมือนเอา2ภารกิจที่ผมเกลียดอย่าง Back to School กับ Supply Line มารวมกันเอาง่ายๆเลยมันเหมือนกับการสอบขับรถนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้คือการสอบขับเครื่องบินสำหรับรายละเอียดมันก็จะง่ายๆมันจะให้เราขับเครื่องบินไปตามตำแหน่งที่กำหนดโดยที่ข้อกำหนดของมันก็คือห้ามขับสูงเกินไปและคิดดูว่าเครื่องบินที่ลำใหญ่และกว้างขนาดนี้แต่แกบังคับให้บินต่ำๆโดยที่ห้ามชนอะไรเลยมันจะยากขนาดไหนหากเลี้ยวทีหนึ่งหัวก็แทบทิ่มบินต่ำเกินไปก็ชนบินสูงเกินไปเครื่องก็ไม่ยอมและยังครับเพราะสุดท้ายคุณต้องนำเครื่องบินลงจอดให้มันเป๊ะที่สุดถ้าเกิดเลยก็ไปยูเทิร์นมาจ้าหากดันซวยคว่ำตอนยูเทิร์นหน้าจุดหมายบอกเลยไม่จอแตกก็จอยบินสำหรับตอนเด็กผมว่า Supply Line เนี่ยมันท้อเลยนะมาเจอ NOE เข้าไปเหมือนท้อชุบแป้งทอดที่ข้างในมันเน่าอ่ะผมไม่รู้ว่าใครเกลียดภารกิจอะไรกันบ้างแต่สำหรับผม NOE คือภารกิจที่ผมเกลียดที่สุด ก็นั่นแหละครับภารกิจที่ผมเกลียดเหลือเกินในภาคนี้ขอดักไว้ก่อนเดี๋ยวหาว่าผมลอกคือผมไปเช็คดูว่าภารกิจพวกเนี้ยมีใครเกลียดเหมือนผมไหมปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาเกลียดภารกิจในภาคเนี่ยเขาคิดเหมือนผมเกือบทุกคนเลยซึ่งผมว่ามันก็ไม่แปลกที่เราจะคิดเหมือนกันเพราะว่าภารกิจพวกนี้มันมาจากเกมเดียวกันมันเลยได้ประสบการณ์คล้ายกันผมว่ามันเลยไม่แปลกอะที่ภารกิจพวกนี้คนค่อนโลกที่เขาได้เล่นเขาจะคิดเหมือนกันเกือบทุกคนแต่ว่าที่จริงแล้วภารกิจที่ผมไม่ชอบเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้อีกนะยกตัวอย่างเช่นภารกิจไหนที่ต้องเดินทางยากๆเนี่ยผมจะไม่ชอบเลยหรืออย่างภารกิจพวกยึดพื้นที่เนี่ยผมว่ามันน่าเบื่อมากแต่ถ้าเกิดถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่แย่แค่ผมเล่นแล้วรู้สึกเฉยๆแต่ว่าแน่นอนครับว่ายังไงผมก็ยังยกให้ GTA ภาคนี้คือภาคที่ภารกิจสนุกที่สุดของผมเหมือนเดิมคือโอเคแหละภารกิจแย่ๆมันเยอะแต่ภารกิจที่สนุกมันก็เยอะกว่าอย่างภารกิจดันส้วมเคลื่อนที่ให้ตกหลุมแล้วฉาบด้วยปูนเนี่ยอันนี้มันโหดมากหรืออย่างภารกิจปลอมตัวเป็นคนขับรถแล้วพาเหยื่อขึ้นรถแล้วไปทิ้งน้ำอันนี้โคตรสนุกสรุปแล้วคือสัดส่วนที่ผมชอบยังไงมันก็เยอะกว่าแต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าจุดดำยังไงมันก็ชัดกว่าจุดขาวพวกภารกิจแย่ๆแปลกๆมันก็เลยถูกพูดถึงเยอะกว่าภารกิจที่ดีแม้ว่าสัดส่วนมันจะมีแค่น้อยนิดเอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปหน้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างภารกิจที่ชอบมานำเสนอบ้างดีกว่าซึ่งมันเยอะมากเลยให้เรียบเรียงแล้วน่าจะเยอะกว่า10ภารกิจเลยด้วยซ้ำไปยังไงก็รอชมกันแล้วกันนะครับก็ไม่แน่อนาคตอาจจะมีเกมอื่นที่เป็นเกม Open World อะไรพวกนี้มาทำคอนเทนต์แบบนี้อีกก็ได้แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าภารกิจไหนบ้างในภาคเนี้ยที่คุณเกลียดกันเหลือเกินอย่าลืมเอามาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน คือที่มาของวิดีโอตัวนี้มันเกิดจากการที่ช่วงนี้ผมอวยเกมเยอะเหลือเกิน ผมเลยมองกลับด้านดูว่างั้นลองพูดถึงเรื่องที่เราไม่ชอบดูบ้างดีกว่าไหมนะ ให้มันเป็นสีสันของช่องดูบ้าง แต่ว่าไม่เอาแบบด่าสาดเสีย ซึ่งผมก็ได้มาประมาณนี้เลยแหละครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมต้องทำคลิปสั้นๆเพื่อรอคลิปยาว ผมจะทำให้ชมกันอีกแน่นอน บอกก่อนเลยนะครับว่ามีอีกหลายเกมเลยไม่ใช่แค่ GTA รอรับชมกันได้เลยแต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ